สวัสดี วันนี้ เรามีคน
ทำไมต้องจิกตีน
มาหา เราต้องเสือกเลยเนี่ยเราก็จิกตีสักหน่อย
จิกตีนด้วยเก่งเก่ง
อีนี่ค่ะมาหาเรา
โอ้ โอ้โหแม่งมัดยังไงก็ยังหน้าเหี้ยอยู่ดีพอพอนี่ค่ะ
น้าเต็งมาทำไม
มาง้อจูเลียต
แค่นี้
ให้มาขอโทษ มาขอบคุณ
เรื่องในมาโลกา
เรื่องที่ว่า เราทำให้จูเลียตโกรธแต่จูเลียตแม่งไม่เคยง้อเราเลยกูไม่ผิดบางเรื่องแม่งกูก็ต้องง้อ
อ่ะ
<laughs> ถูกปะ
ไม่จริง เราก็ง้อเต็งปะ
ง้ออะไร
เนี่ยเนี่ยง้อเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยเออช่างแม่งแล้วนั่นแหละอ่ะมาดูเดี๋ยวจะกราบงามๆให้จูเลียตดูกันสิ เดี๋ยวจะกราบงามๆนะคะวิธีการกราบที่ถูกต้องนะคะ ต้องนั่งพับเพียบ
ต้องใช้จี้ได้ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องพับเพียบค่ะอย่างนี้กางเกงขาสั้นเข้าวัดไม่ได้นะคะ แล้วก็ เตรียมพนมมือนะคะแล้วก็กลับที่หน้าอก พอแล้ว แม่บอกว่าต้องเป็นกุลสตรีที่ดี นั่นแหละแค่นี้แหละ
เอากลับดิเสร็จแล้วใช่ไหมกลับบ้านดิ
อ้าว
ก็ตึงมาแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
เออมานอนด้วย มานอน มากินของฟรีที่นี่ เขาบอกอร่อยก็เลยมากิน หีหน้าบานยังกับ จานบิน
เต็งว่าเราจะเดียดเต็งดีไหม
ดีดีเห็นไหม
เต็งถามจี้ดิเต็งถามจี้ดิ
พอแล้ว ที่ เอาตัวนี้แล้วกันง่ายดีดีไหมดี เห็นไหมจี้หลั่นล้าเลยดี จบแล้วถ่ายให้ตัวเองมาเหอะ
ถ้าเราดีด้วยก็ได้
<laughs> แหมกูไม่ได้ยินเลย